สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องล๊อตเตอรี่พารวยนะคะ คำเตือน ข้อมูลที่เฮากำลังแสดงอยู่นี้เป็นเพียงการแนะแนวทางนะคะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การถูกหวยนะคะ หรือว่าการรวยด้วยหวย กะเป็นเพียงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ที่มาของตัวเลขเหล่านี้มาจากหลายหม่องหลายสถานที่นะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ อย่าลืม แหล่งที่มาทุกๆอย่างเหล่านี้ล้วนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกๆการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวของ เอฟ ซี เองนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อการแนะแนวให้เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นกันที่ล็อกมหาการของอาจารย์ต้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ของอาจารย์ต้นตรงที่ปลายปากกาชี้บอกนะคะ วิ่งบนนะคะ วิ่งบนรางวัลที่หนึ่งเนาะ หลักสี่กับหลักหกนะคะ หลักสี่กับหลักหกอ่ายายสิบอกแต่จุดที่สำคัญสำคัญนะคะที่เหลือนั่นกะอาซีความสำคัญห้าสิบห้าสิบยายกะสิบ่บ่เว้าบ่เล่าให้ฟังนะคะบ่เอามาเป็นแนวทางเนาะสิเอามาเป็นแนวทางเฉพาะโตที่มันสำคัญสำคัญแล้วก็โอกาสพลาดสิมีหน่อย เอางี้ละกันเนาะของอาจารย์ต้นข้องขวางนะคะ คือสี่กับหกสองหลักนะคะสองหลักถัดกันลงมานี่คือภูผาทอง ภูผาทองนี่ก็สิมีหลักห้าหลักเจ็ดหลักสี่หลักเก้านะคะ หลักห้าหลักเจ็ดหลักสี่หลักเก้าถัดกันไต่กันลงมานี่เป็นอาจารย์เอกราชกับณนครณนครกับสิมีหนึ่งกับหกอาจารย์เอกราชมีห้ากับเก้าสี่หลักกับสิมีหลักห้าหลักเก้าหลักหนึ่งหลักหกนะคะถัดกันมานี่อาจารย์หมอพรเทพ อาจารย์หมอพรเทพหลักหนึ่งหลักสี่หลักห้าเด่นๆคือหลักหนึ่งตัวเดียวนะคะ ถัดกันขึ้นมานี่คือมหาแดง มหาแดงนี่สิมีทั้งหมดสี่หลัก หลักหนึ่ง หลักสาม หลักห้า หลักเจ็ด เด่นเด่นคือหลักห้ากับหลักเจ็ด นะคะ เด่นเด่นคือหลักห้ากับหลักเจ็ด ถัดกันลงมานี่อาจารย์สิบสำนัก อาจารย์สิบสำนักก็สิมีหลักสาม หลักสี่ หลักห้า หลักแปด นะคะ ยอดตำราหวย หลักสี่ หลักหนึ่ง สองหลักเด่นๆนะคะ ยอดตำราหวยหลักสี่ หลักหนึ่ง ถัดกันลงมานี่ สรุปจากสูตรเก็งหวยประจำงวด งวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เนาะ เก็งหวยให้หลักหนึ่ง หลักสี่ หลักเจ็ด หลักหนึ่ง หลักสี่ หลักเจ็ด เลขล่างให้หลักห้าตัวเดียว นะคะ งวดที่แล้วนี่เข้าหลัก แต่การจับคู่บ่เข้า ปกตินี่การจับคู่ตรงนี้สิเข้านะคะ การจับคู่จะเข้าตลอด นานๆที่ถึงสิหลุด แต่ว่า หลักที่ให้ก็ยังคงเข้าตลอดนะคะ ถัดกันมานี่คือทิวใบไม้ หลักหนึ่ง หลักห้า หลักเจ็ด อันนี้แจ๋ว หลักหนึ่ง หลักสี่ หลักหก หลักสอง หลักสาม หลักห้า ชินคองหลอด อันนี้ก็ยังบ่ทันหลุดนะคะ ชินคองหลอด งวดนี้ให้ก็คือหลักศูนย์ หลักหนึ่ง หลักห้า ชินคองหลอด ถัดกันลงมานี่คือแรมจันทร์ แรมจันทร์หลักสี่ หลักเก้า หลักหนึ่ง หลักสี่ หลักเก้า หลักหนึ่ง นะคะ แต่ว่า หมอพรเทพ เก่งหวย แรมจันทร์ เลขจะชนกันอยู่ที่หลักสี่กับหลักหนึ่ง เลขที่ต่างกันก็จะเป็นเลขเลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า นะคะ เลขที่ชนกันคือสี่กับหนึ่ง ตรงนี้งวดที่แล้วหลุดนะคะ ตรงนี้งวดที่แล้วหลุด แต่ว่าใดๆทั้งหมดทั้งมวลนี้ อันนี้คือจะเข้าตลอดนะคะ เข้าตลอด อาจสิหลุดเลขสองตัวโตแต่ว่าหลักที่ให้มาก็ยังคงเข้าตลอดนะคะ หลัก หลักที่ให้ก็เข้าตลอด หลักที่ให้ <coughs> แรมจันทร์ เก่งหวยแล้วก็หมอพรเทพนะคะ ชินคองหลอด ตรงนี้นะคะ อันนี้กะ สองตัวโตด ยายสิบ่ได้เว้าให้ฟังนะคะ สองตัวโตดก็คือ อ่า เอฟ ซี ก็เลือกพิจารณาเบิ่งนะคะ สองตัวโตด แต่อย่าลืมว่าหมอพรเทพ เก่งหวยกระแล่มจันทร์ ชินคองหลอด อันนี้คือจะเข้าตลอดนะคะ หลักนี้บ่เคยพลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่หลักเข้าตลอด แต่ว่าสองตัวโตดน่ะ บางครั้งมันก็หลุดนะคะ แต่กับหน่อยแห้งที่สิหลุด หน่อยแห้งที่สิหลุดนะคะ ปกติตรงนี้จะเข้าตลอด สองตัวโต๊ดตรงนี้จะเข้าตลอดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้สิหลุดมาอยู่ตรงช่วงหลุดมาอยู่ตรงนี้นะ หลุดมาอยู่ตรงนี้นะคะ สองตัวโต๊ดตรงนี้กับสองตัวโต๊ดตรงนี้นะคะ แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือหลักที่ให้มาหลักหนึ่งหลักสี่หลักเจ็ด ตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่หลุด เฉพาะหลักนะคะ สองตัวโต๊ดนี้ก็เพิ่งหลุด ตั้งแต่ย่าเฮ็ดคลิปมารู้สึกว่าสองครั้งที่หลุดนะคะ สองครั้งที่หลุด แต่ว่าหลักนั้นก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ย่ายฝากไว้ส่ำนี้นะคะ เอฟ ซี กับพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ มักหลัก หรือสิมักสองตัวโตดนะคะ สิมักของไผอยู่ในนี้มีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย มีแนวทางเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ยายลงไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ